เพื่อนๆครับมาดูการดัดเหล็ก ยี่สิบห้า มิลนะฮะ จากเครื่องดัดเหล็กของ เอ เก้า Pro สมุทรสาครนะครับ โยกสองคนนะฮะหลังจากตั้งแท่นเสร็จ อันนี้ผมก็เพิ่งสั่งมาถึงนะใช้งานวันแรกเลย สั่งสองวันมาถึงเลย ใช้งานได้จริงครับ บริษัท เอ เก้า Pro สมุทรสาครนะครับ ส่วนหน้างานของผมอยู่ที่อำเภอเชียงดาวครับ โรงเรียนเชียงดาววิทยาคมนะครับ นี่เหล็กยี่สิบห้ามิล ทีมงานช่างของเชียงดาวกู๊ดวิวนะครับ นี่ครับ แล้วถ้าอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นมาตรฐานครับ ผมรุ่นมาตรฐานเนี่ย ผมดัดทีละสามปอกเลยนะครับ ถ้ารุ่นเดิมๆเราก็ดัดปอกเดียวนะครับนี่ นะฮะสามปอกเลย นะครับ สุดยอดครับ นี่ยี่สิบห้ามิลสบายสบาย